วันคริสต์มาสวันแห่งการเฉลิมฉลอง แล้วแต่ครับง่ายๆ เป็นวันที่ทุกคนจะจัดงานเลี้ยงและใช้เวลาร่วมกัน ก็ดูเหมือนจะเป็นวันที่ดีใช่ไหม แต่สำหรับแฟนๆไรเดอร์มันไม่ใช่อย่างนั้นเลย เชียเศร้าจังวะ หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันยังไม่คริสต์มาสเลยนะ รีบไปไหน ก็เหตุผลง่ายๆครับ ผมอยากทำแค่นั้นเลย อาถรรพ์วันคริสต์มาสหลายคนเรียกกันอย่างนี้ใช่ปะแล้วมันคืออะไร ตามที่ผมเข้าใจนะ ในช่วงที่ซีรีส์ฉายช่วงใกล้ๆ หรือว่าช่วงคริสต์มาสอะ ในตอนตอนนั้นมันจะมีตัวละครหลักตัวหนึ่งที่ตาย ไม่ว่าจะตายจริงหรือว่าตายไม่จริงก็ตาม แล้วเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ล่ะ ก็จริงๆไอเหตุการณ์เนี่ยมันอาจจะเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว แต่ผมอาจจะไม่ทราบ ใครรู้อะไรก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับ แต่เหตุการณ์ที่น่าจดจำที่สุดและตราตรึงใจที่สุดในตอนนั้น ก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ในซีรีส์ Mask Rider Ex-Aid ตอนที่ สิบสอง ซึ่งไอตอนเนี่ยมันฉายในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมพอดีด้วย วันคริสต์มาสพอดีเลย อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นฟะ และผมบอกเลยซีรีส์เรื่องเนี้ยอย่าโดนดีไซน์หลอกครับ ดีไซน์น่ารักแบบเนี้ยเนื้อเรื่องเจ้มจนโคตรๆเลย เดี๋ยวผมจะสรุปเหตุการณ์ให้ว่าในตอนที่ สิบสอง เนี่ยแม่งเกิดอะไรขึ้น เหตุการณ์เกิดขึ้นเหมือนกับตอนก่อนๆครับ คือมีบัคสเตอร์ออกอาละวาดเหล่าไรเดอร์เลยต้องมาจัดการ แต่มาในธีมคริสต์มาส แล้วก็ตัดมาที่ Mask Rider Laser หรือคุโจคิริยะได้มาพบเจอกับ Mask Rider เกมุหรือดันคุโรโตะ หลังจากคุยกันไปสักพักหนึ่งทั้งสองก็สู้กัน แล้วก็เป็นการเปิดตัวหนึ่งในร่างที่ผมโคตรชอบอย่าง Mask Rider เกมุ Level สิบ ผลสรุปก็คือ Mask Rider Laser ถูกโจมตีอย่างหนักจนหลอดเลือดหมดและ game over ไป ซึ่งก่อนที่จะตัวสลายไปก็ได้ฝากฝังเข็มขัดของตัวเองให้กับโฮโจเอมุหรือ Mask Rider Ex-Aid พระเอกของเรื่องก่อนที่ตัวจะสลายไป แต่ใครที่ดูซีรีส์จนจบก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าคุโจคิริยะไม่ได้ตายจริง และกลับมามีบทบาทในซีรีส์ในภายหลังด้วย แต่ไอ้ฉากนั้นน่ะมันสร้างความช็อกให้กับคนดูในตอนนั้นจริงๆอ่ะ แล้วกว่าที่เฮียแกจะกลับมามีบทอีกครั้งอ่ะ ก็ล่อไปประมาณสัก ยี่สิบ กว่าตอนอ่ะก็จะกลับมามีบทอ่ะ และหลังจากที่ไอ้ตอนเนี้ยแม่งฉายไปก็ทำให้แฟนๆไรเดอร์หลายคนรู้สึกหวาดระแวงวันคริสต์มาสเป็นพิเศษเลย เพราะกลัวว่าแม่งจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวละครในซีรีส์ Mask Rider อีกอะสิ แล้วก็ได้ขนานนามว่าเป็นอาถรรพ์วันคริสต์มาสไปโดยปริยาย แล้วซีรีส์หลังจากนั้นอ่ะแม่งมีเหตุการณ์เหมือนอย่างนี้ไหมคำตอบคือมี แต่ในช่วงวันที่ฉายอ่ะอาจจะไม่ได้ตรงกับวันคริสต์มาสแต่มันก็อยู่ในช่วงคริสต์มาสพอดีแหละ ซึ่งไอฉากตายที่ว่าเนี่ยมันก็อาจจะมาในรูปแบบของฉากย้อนอดีต ที่จะเป็นการบอกว่ามันมีตัวละครไหนที่ตายมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็เหมือนเป็นการเฉลยปมปมหนึ่งของซีรีส์แหละครับ ซึ่งซีรีส์ที่มีการตายแบบฉากย้อนอดีตก็อย่างเช่น Mask Rider Build หรือ Mask Rider Revice เนี่ยนะครับ ส่วนฉากตายอีกแบบก็เป็นฉากตายแบบ real time เลยแหละครับ คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเลย ตัวอย่างก็เช่น Mask Rider Saber แล้วก็ Mask Rider Geats แหละครับ ล่าสุดในซีรีส์ Mask Rider Gotchard ก็มาอย่างล้ำเลยครับ คือพวกของพระเอกทุกคนตายหมด แต่เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในโลกคู่ขนาน เป็นไงล้ำไหมแต่ทุกคนในโลกหลักยังอยู่ดีนะครับ ก็อยากจะขอพูดถึงซีรีส์ Mask Rider Gavv เลยแล้วกัน เอาจริงๆ ผมไม่ค่อยอยากให้มันมีเหตุการณ์แบบนี้ในซีรีส์กาบุเท่าไหร่ครับ คือณปัจจุบันอ่ะมันก็ dark พอสมควรแล้วนะ คือมันจะ dark กว่านี้อีกเหรอ คือชีวิตของพระเอกแล้วก็พระรองในซีรีส์เนี่ย มันก็น่าสงสารพออยู่แล้วนะ แล้วถ้าไปเจอเหตุการณ์ที่มีคนตายอ่ะ ผมว่าพวกเนี้ยแม่งเศร้ากว่าเดิมแน่ๆ ก็ขอภาวนาให้อาถรรพ์วันคริสต์มาสไม่เกิดขึ้นกับซีรีส์ Mask Rider Gavv แล้วกัน ก็จะประมาณนี้นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงไม่เล่าเหตุการณ์อาถรรพ์วันคริสต์มาสของแต่ละซีรีส์ง่ายๆเลยครับ เพราะผมอยากให้ทุกคนไปดูกันเองมากกว่า ทุกคนจะได้รู้ว่าทำไมถึงถูกเรียกว่าอาถรรพ์วันคริสต์มาสแค่นี้แหละ และก่อนจะจากกันไป ผมก็ขอขึ้นภาพของเหล่าผู้ที่ถูกตัดบทในช่วงอาถรรพ์วันคริสต์มาสให้นะครับ คนที่ตายจริงเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพขาวดำให้ แต่คนที่ตายไม่จริงอ่ะ ผมจะขึ้นภาพสีแค่นี้แหละครับ และถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ